สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย ค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรื่องราวที่เราจะเล่านี้เกิดขึ้น เมื่อครั้งที่เราต้องไปสอบที่ต่างจังหวัด เหตุการณ์ในวันนั้นก็มีอยู่ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเรียนจบใหม่ๆ ในตอนนั้นหลังจากที่เราเรียนจบมาแล้ว เราก็กลับมาอยู่บ้าน คือยังไม่มีงานทำ เราก็ตั้งใจไว้ว่าจะสอบข้าราชการหน่วยงานหนึ่ง ก็เลยกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ มาเกาะแม่กินก็ว่าได้ค่ะ อยู่บ้านตั้งใจอ่านหนังสือสอบ วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็มีช่วยงานบ้านพ่อกับแม่บ้าง จนกระทั่ง พอวันที่เขาประกาศรับสมัคร เราก็สมัครเรียบร้อยค่ะ และเขาก็แจ้งสถานที่สอบปรากฏว่า หน่วยสอบนั้นมันอยู่ต่างจังหวัดค่ะ คือเราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการไปสอบเกี่ยวกับราชการ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก เราก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยค่ะ เราก็คิดว่าไม่ต้องไปจองห้องพักอะไรหรอก เดี๋ยวไปวันนู้นก็ค่อยไปหาเอาแล้วกัน เราก็เลยไม่ได้จองห้องพักเอาไว้ล่วงหน้า เราก็คิดว่าคนไปสมัครก็น่าจะน้อยแหละ ก็เลยไม่ได้จองห้องพักเอาไว้ จนพอถึงวันใกล้จะสอบ เราก็เดินทางไปก่อนล่วงหน้า1วัน รถส่วนตัวเราก็ยังไม่มีหรอกค่ะ ก็ขึ้นรถทัวร์ไป พ่อกับแม่ไปส่งที่ขนส่งพอไปถึงจังหวัดที่หมายแล้ว เราก็ลงจากรถ มองหาพวกวินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถแท็กซี่ คือเราก็ยังไม่เคยไปจังหวัดนี้มาเลยนะคะ เราก็เลยสอบถามว่าสถานที่ที่เราไปสอบตรงนี้ มันอยู่แถวไหนคะ แล้วเราก็ต้องการหาห้องพักที่มันอยู่ใกล้กับสถานที่สอบ จนเราไปเจอกับวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง แกก็พอที่จะมีอายุได้แล้วค่ะ เราขอแทนว่าคุณลุงแล้วกันนะคะ คุณลุงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลุงจะพาไปหาใกล้ๆกับสถานที่ที่เราไปสอบเลย เพราะลุงนั้นแกเป็นคนในพื้นที่ค่ะ แกก็พอที่จะรู้จักสถานที่ต่างๆบ้าง คุณลุงแกก็พาเราขับรถวนหาอยู่แถวๆนั้น ไปหลายที่มากๆ แต่ปรากฏว่าทุกที่มันเต็มหมดเลยค่ะ เราไม่คาดคิดเลยว่าคนมาสอบเยอะมากขนาดนี้ เพราะเราก็ไม่เคยมาสอบ นี่ก็เป็นครั้งแรก คุณลุงเขาก็พยายามช่วยเหลือเรามากเลยนะคะ แกวนอยู่ 3-4 รอบก็ไม่เจอสักที่หนึ่ง คือไม่มีที่ไหนว่างเลยค่ะ เราก็เลยพูดกับคุณลุงว่า ลุง ลุงพอที่จะรู้จักที่อื่นอีกไหมคะ คือถ้าหนูหาโรงแรมหรือที่พักไม่ได้ ในคืนนี้หนูก็ไม่รู้จะนอนที่ไหนหรอกค่ะ ลุงช่วยหนูหน่อยนะ ลุงแกก็สงสารเรามาก ซึ่งเราก็เป็นคนต่างจังหวัดด้วย แกก็เลยบอกว่า ลุงเคยขี่รถผ่านและเห็นอยู่ที่หนึ่งนะ แต่มันเป็นโรงแรมเก่าๆแล้ว หนูอยู่ได้ไหมล่ะลูก เราก็เลยตอบกลับไปทันทีเลยว่า หนูพักได้หมดละค่ะ ตอนนี้ ให้หนูได้มีที่พักก็แล้วกันแหละลุง เราก็เลยถามคุณลุงต่ออีกว่า มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมลุง ลุงก็ตอบ มันก็อยู่ไม่ไกลจากที่หนูไปสอบหรอกนะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะมารับหนูในตอนเช้า พาไปส่งที่สอบเอง คือลุงแกก็นิสัยดีมากเลยนะคะ พูดคุยเป็นกันเอง แล้วก็เอ็นดูเรามากๆ แกก็พาเราไปส่งที่โรงแรมแห่งนั้น พอไปถึงเราก็เห็นว่ามันเป็นโรงแรมขนาดเล็กๆ มันก็เหมือนกับอพาร์ตเมนต์นั่นแหละค่ะ 4 ชั้น มีคนที่พักเป็นรายเดือน แล้วก็มีรายวันด้วย พอไปถึงเราก็ได้ไปสอบถามกับคนที่เขาดูแลห้องพักอยู่นะคะ ปรากฏว่ามันมีว่างอยู่ห้องเดียว คือทางเขาก็เลยถามเราว่าจะรับไหม เพราะตอนนี้มันก็เหลือห้องเดียวแล้ว คือถ้าหากว่าเราไม่รับ คือคนอื่นเขาก็รออยู่ และถ้าหากว่าเราไม่รับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาห้องพักที่ไหนอีกแล้ว เราก็เลยตกลงที่จะพักที่นี่เลยค่ะ ลักษณะของห้องพักเป็นอาคาร 4 ชั้น และอาคารก็ดูเก่าๆ เหมือนสร้างมานานแล้ว ทีนี้ทางคนที่เขาดูแลห้องพักก็พาเราขึ้นไปดูห้อง ไม่ใช่ไปดูห้องค่ะ ก็คือพาขึ้นไปพักเลย ก่อนที่จะขึ้นไปนั้นคุณลุงก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับในตอนเช้า พอไปถึงที่ห้องพัก พนักงานคนที่เขาดูแลห้องพักนั้น เขาก็เอากุญแจมาให้ และเขาก็เดินกลับลงไปเลย ไม่ได้พูดคุยแนะนำอะไรเลยค่ะ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ ก็ปกติก็นี้แหละ เราก็เข้าไปในห้องพักจังหวะแรก เรามีความรู้สึกว่า มันอับๆแบบอบอ้าว ภายในห้องมันดูมืดๆ คือห้องก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ เราก็เดินตรงไป ซ้ายมือจะเป็นเตียง ส่วนขวามือนั้นจะเป็นห้องน้ำ และก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ด้านหลังนั้นก็จะมีหน้าต่าง และมีระเบียงเดินออกไปได้นิดหนึ่ง เราก็เอากระเป๋าไปวางไว้บนเตียง ด้วยความที่เราเหนื่อยล้าจากการตระเวนหาห้องพักอยู่หลายชั่วโมง เราก็เลยเพลียมากๆ เลยทิ้งตัวลงนอนบนเตียง และจังหวะนั้นเราก็เผลองีบหลับก็คือพักสายตาไปแป๊บหนึ่ง และจังหวะที่เรารู้สึกตัวกำลังจะลืมตาขึ้นมานั้น มันเป็นจังหวะเดียวที่ทำเอาเราตกใจเอามากๆ เพราะสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าเราอยู่นั้น มันเป็นใบหน้าของใครคนหนึ่ง คือเราเห็นแค่แวบเดียวนะ รูปร่างใบหน้าของเขาเป็นสีขาวซีด ดวงตาไม่มี เขากำลังจ้องมองมาที่เรา คือหน้าเขากับหน้าเราก็คือตรงกันเลยค่ะ พอเราเห็นแบบนั้น เราก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็หันไปมองรอบๆตัวปรากฏว่า ไม่เจออะไรแล้วค่ะ เราหายใจเหนื่อยหอบด้วยความที่กลัวมาก ในตอนนั้นสักช่วงเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าหรือว่าเราตาฝาดไปเองหรือเปล่า เลยลุกขึ้นเอากระเป๋าไปเก็บ และกะว่าจะลงไปหาอะไรกินสักหน่อย แล้วค่อยกลับขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็เข้านอน คือเราก็ไม่ได้เดินไปไหนไกลนะคะ ด้านล่างจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่ง เราก็ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ด้านล่าง เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้าน ทีนี้ ทางเจ้าของร้านที่เป็นป้าคนหนึ่ง แกก็เลยถามเราว่า หนูมาจากไหนหรอลูก ป้าไม่เคยเห็นหน้าเลย เราก็เลยตอบไปว่า หนูมาจากต่างจังหวัดค่ะ มาพักที่นี่ พอดีว่าพรุ่งนี้หนูมีสอบค่ะป้า แล้วแกก็เลยถามว่าเราพักอยู่ชั้นไหน เราก็บอกแกไปว่าพักอยู่ชั้นที่3พอป้าแกได้ยินแบบนั้น แกก็ทำหน้าแบบตกใจนิดหนึ่ง แต่ป้าแกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะคะ เราก็เลยไม่ได้สนใจอะไร พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็กลับขึ้นมาบนห้อง แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเข้าไปอาบน้ำ เราขออธิบายลักษณะของห้องน้ำ ภายในห้องน้ำก็จะแยกเป็น2โซนค่ะ มีโซนแห้งและโซนเปียก คือโซนที่เป็นฝักบัวนั้น มันจะมีผ้าม่านสีใสที่ปิดเอาไว้ แต่เราก็สามารถมองเห็นได้ลางๆ คือเราก็เข้าไปอาบน้ำตรงที่เป็นโซนเปียกนั่นแหละค่ะ เราปิดผ้าม่านเรียบร้อย ในตอนนั้นด้วยความที่เหนื่อย พออาบน้ำเราก็รู้สึกสบายตัวขึ้นมาหน่อย แต่จังหวะที่เราอาบน้ำเราก็หันไปมองที่ผ้าม่าน เราเห็นว่ามีเงาดำเงาหนึ่งที่เดินผ่านไป ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราตาฝาดหรือเปล่า เราก็เลยตั้งใจมอง ปรากฏว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่ง เราก็เห็นว่าเงาดำเงานั้น เดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง ด้วยความตกใจและกลัวมาก เราคิดว่า หรือว่ามีใครเข้ามาในห้องเราหรือเปล่า เราก็เลยดึงผ้าม่านออก ปรากฏว่าก็ไม่เห็นว่ามีใครเลย เราก็เลยรีบใส่เสื้อผ้าและรีบออกมาจากห้องน้ำทันที ด้วยความที่เรากลัว เราเลยเข้านอนโดยที่ไม่ปิดไฟในห้องเลยค่ะ คือเปิดไฟเอาไว้แบบสลัวๆจนไม่รู้เราเผลอหลับไปตั้งแต่กี่โมงกี่ยามแล้ว ทีนี้ เราก็มารู้สึกตัว คือเราอะจะเป็นคนที่ ถ้าเวลาที่ใครมานอนข้างๆ หรือมีใครขยับตัวแรงๆ เราจะมีความรู้สึก นั่นแหละค่ะ เราก็มีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครลงมานอนข้างๆ เพราะเตียงมันยวบตัวลงไปค่ะ เราก็เลยพยายามลืมตาขึ้นมาดู ด้วยอาการที่ง่วงนอน พอเราลืมตาขึ้นมาเราเห็นว่า เป็นลักษณะของคนที่นอนอยู่ข้างๆเรา และหน้าตาที่เราเห็นนั้น มันเป็นภาพเหมือนตอนที่เราเห็นเขาเมื่อครั้งแรกเลยค่ะ เราก็เลยตกใจและสะดุ้งตื่นขึ้นมา เรารีบเปิดไฟทั้งหมดในห้องเลยค่ะ เรากลัวมากๆ เราคิดว่าเราน่าจะโดนผีหลอกเขาแล้ว ในคืนนั้นเรารู้สึกหลอนผวาไปหมด นอนไม่หลับ และพรุ่งนี้เช้าก็มีสอบด้วย ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยนั่งอ่านหนังสือสอบทั้งคืน จนฟุบหลับอยู่บนโต๊ะไม่รู้ตอนไหนแล้ว คือตื่นมาอีกทีหนึ่งก็ตอนเช้าพอดีเลยค่ะ เราก็เลยรีบเก็บข้าวของและลงมาข้างล่าง ปรากฏว่าก็มาเจอคุณลุงเขารออยู่ข้างล่างแล้ว ลุงแกก็ด้วยความสงสัย ว่าทำไมหน้าตาเราดูโทรมๆเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เราก็เลยบอกคุณลุงว่า หนูเจอดีเขาแล้วค่ะลุง เราก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณลุงฟัง จนในวันนั้นพอเราสอบเสร็จ ก็รีบเดินทางกลับบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปพักที่ไหนแล้ว นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์